สวัสดีครับพี่น้อง ผมชื่อหมูหวาน นักร้องอีสานนะครับ วันนี้ผมเรียนเกี่ยวกับเฟิร์น กัญญารัตน์นะครับ ผู้หญิงคนนี้ สวยบ่ ผู้หญิงคนนี้เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับ เธอร้องเพลงเพราะมากนะครับ เป็นศิลปินค่าย Mac Apple Production นะครับ เธอเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำภู ติดกับจังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น และเลยนะครับ เธอเกิดในวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2541 นะครับ เธอร้องเพลง เพลงคัฟเวอร์เยอะแยะ และมีลูกคอมีคุณภาพด้วยนะ และร้องเพลงหวาน เสียงหวาน เธอส่วนมากนะครับ เธอร้องเพลงป๊อปลูกทุ่ง และร้องเพลงอกหัก เพลงเศร้า และเพลงเสียใจนะครับ แต่ว่าเธอมีคนหลายคนติดตามเธอใน YouTube นะครับ และ Facebook ด้วยนะ ใช่ ก็เฟิร์นร้องเพลง เพลงหลายเพลงนะครับ เช่น วันนี้เมื่อปีที่แล้ว กะดีใจนำ อีขี้ฮ้าย ขอบใจเด้อ รักผิดเวลา และอื่นๆ นะครับ แล้วก็อะไร ขอโอกาสแหน่เด้อ ถ้าคุณอยากติดตามเธอต้องไปที่ YouTube หรือไปที่ Facebook นะครับ กัญญารัตน์ อ้อ เฟิร์น กัญญารัตน์ก็เล่นฟุตบอลเก่งมากด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกท่านนะครับ ผมชื่อหมูหวาน สวัสดีครับ